พ่อเพิ่นอีกผู้นี้ก่อนพี่น้องเนาะ
ไว้หลายก็
สบายดีเด้อพ่อเด้อ
อ่าสบายดี
เห็นนั่งซึมๆพี่น้องเอ้ย
อ่าฮะ
<laughs>
คอยเฮ็ดคอยไปนี่แหล
เอ้
ว
อ โดยโดยโดย ฮอดพุ่นเนาะอ๋อพุ่นมื้อเช้านี้เทคานพุ่นบ่พอเช้านี้
อืมเทกัน
อ๋อ
ยังบ่ทันสุดเทก็เทกันต่ออีก
โดยโดยโดยเอามันขึ้นหนึ่งๆเม็ดหนึ่งพอบ่
เออมันเนื่องตั้งแต่เพิ่นเพิ่นขุดตรงนี้ตรงนี้
เนาะ หรือว่าเป็นน้ำตาลูกบ่
เอ็นนี่เลยแหละ อืม
<laughs> น่ะเช้าตอนนั้นเนาะพ่อเนาะ
อ่าของเขาอ่ะเอาเหล็กกับเสาแก่นนั่นเด้
อ่ะ อ๋อเอาเข้าไปตามนาดินกับสาวแกนตะกี้เนาะสาวนักเรียนเพิ่นเนาะ
อืม คันใจกับรักแก่นน่ะคือสิซื้อตามเบิด
อ๋อ โดย
เขาเจ้าเอากันนะเฮาก็บ่เข้าใจ
ตามเพิ่นว่านั่นเนาะพ่อ
เพิ่น อืมเพิ่นพังหันเฮาก็พังต่อมานี่
<laughs> แล้วประตูเฮ็ดทางใดพ่อน่ะ ทางนี้เด้อบ่ อ๋อ เฮ็ดประตูทางนี้เด้อเนาะ ใหญ่แต่ว่าประตูน่ะพ่อสิเฮ็ดน่ะกว้างแต่บ่
จังหวะข่อยยังบ่ทันได้นั่นอันนี้มีแต่ครึ่งเสาตัวนี้ไว้
อ๋ออีกทันได้ฮู้เนาะ
แม่นกันฮะ
เอาเราลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย อ่า
ไว้ก่อน
เป็นไดอันคือเห็นทางอันอ้ายเตียงเพิ่นเข้ามาเมื่อกี้นี่ เพิ่นมาแจ้งข่าวดีบ่เอื้อย
อ๋อเอาของกินมาให้
อืม เพิ่นเอาของกินมาให้
เลย
มาเยี่ยมมายามเนาะ
มาเบิ่งเรื่องราคา
อ๋อแล้วอ้าย
ราคา
อ้ายเตียงเพิ่นว่าจั่งใดเนาะ
แต่สิให้ช่างจด รายละเอียดให้ สิซื้อไม้ มาใส่
อืม
นะคะ
เอาจดแล้วก็สิเอา ให้ทางพ่อสร้างเพิ่นเนาะ จดไม้สิบ่เอื้อย
โดย
ว่าจัก จักเม็ดจักเม็ดสิบ่ เอาพี่น้องเนาะ อ่าที่โตน้องกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คน ผมพอกับบ่าวสาลีอุทุพรอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวมารอบนี้ก็อ่าเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่า อ่าเมื่อเช้านี้ไปทาง ไปส่งแม่น้องธันวาพี่น้องเอ้ยก็มาสวยๆแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าแม่น้องธันวาเพิ่นได้อ่า กลับเซกองพี่น้องเอ้ยเนาะไปส่งเมียเพิ่นอยู่อ่าหลักสามสิบห้าเมื่อเช้านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ช้าๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาอยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของเอื้อยแตวคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทางก่อสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดอ่า กำแพงมืออยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ ลูกกลัวอยู่เนาะอ๋อดินมา อ่ามาลุใส่เด้ดินนี่พี่น้องเอ้ยพวก โอ้ เอาพี่น้องเนาะ อ้าวโถ่ ต่ำต่ำนี่เนาะ กำลังมาแม่ สบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีทั้งพ่อสร้างเพิ่นพี่น้องเลย อ้าว เอ้าคือได้เกาะมาพี่น้ำพ่อนี่
เออค่ำ
สบายดีเด้อพ่อเด้อ
เจ้าเจ้าครับ จับคานไว้
อันอัน โอ้เห็ดคานบ่
เอ่อค่ำค่ำเสายันมัน ยันเจือนนะ
อ๋อ
มันจะเว้าครึ่งครึ่ง
ครึ่งเฮ็ดครึ่งไว้เนาะ
แม่น
โดยโดยโดย โอ้ไวดีพี่น้องเลยผู้ ขึ้นกำแพงแล้วบัดนี้ อ๋อตัวเฮ็ดสูงส่ำใดพ่อกำแพงนี่ ขึ้นฮอดพี่บ่
แม่น
อ๋อทางงานพอสร้างเพิ่นคิดคิดไว้อยู่พี่น้องเนาะผู้ อ่าตัว สบายดีเด้อพ่อเด้อ
เออสบายดี
มาจากโมงมื้อเช้านี่
ฮะ
มาจากโมงเช้านี่
เจ็ดโมงนี่แหละ
<laughs> เห็นว่าอยู่ว่าลึกว่าเฮ็ดแต่ตีห้าเนาะคือไวแท้นี่ อ่าเอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาหาทางพ่อเพิ่นอีกผู้นี้ก่อนพี่น้องเนาะ
ไว้หลายกัน
สบายดีเด้อพ่อเด้อ
อ่าสบายดี
เห็นนั่งซึมๆพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs>
คอยเฮ็ดคอยไปนี่แหล้ว
เออ โดยโดยโดย ฮอดพุ่นเนาะอ๋อพุ่นมื้อเช้านี่เทคานพุ่นบ่พอเช้านี่
อืมเทกัน
อ๋อ
ยังบ่ทันสุดเทก็เทกันต่ออีก
โดยโดยโดยเอามันขึ้นหนึ่งๆเม็ดหนึ่งพอบ่
เออมันเนิ่งตั้งแต่เพิ่นเพิ่นขุดตรงนี้พุ่น
เนาะ หรือว่าเป็นน้ำตาลูกบ่
เอ็นนี่เลยแหละ อืม
<laughs> น่ะเช้าตอนนั้นเนาะพ่อเนาะ
อ่าของเขาอ่ะเอาเหล็กกับเสาแก่นนั่นเด้
อ่า อ๋อเอาเข้าไปตามนาดินกับสาวแก่นตะกี้เนาะสาวรักแดนเพิ่นเนาะ
อืม คันใจกับลักแก่นน่ะคือสิซื้อตามเบิด
อ๋อ โดย
เขาเจ้าเอากันนะเฮาก็บ่เข้าใจ
ตามเพิ่นว่านั่นเนาะพ่อ
เพิ่น อืมเพิ่นพังหันเฮาก็พังต่อมานี่
<laughs>
ตามมันทำนี่ธรรมดาแหละเนาะ
โดย โดย เอานี่ก็ ดีแล้วล่ะเนาะ
อืม
ดีอกดีใจแล้วซำนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้ บุกแต่เช้าอีกเนาะ
อืม แล้วคอย
โอ้ยถึงสิบเอ็ดโมงแล้วบ่พักกินข้าวกินน้ำกันเนาะพ่อ
เฮ็ดไปจนพองกินพุ่นแหละ
อื้อหือเนาะ
แต่ว่าว่ากินข้าวแม่นปะไปกินก่อน
<laughs>
นี่นะ มันอยู่ในห่มไปเลยนะพอเฮ็ด
พอเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
อืม
อ๋อเด้อพี่น้องเอ้ยพู้ พ่อสร้างเพิ่นก็ได้
อันอยู่ในแดดนี่ก็โยกสิโดดเข้าโดดออกแล้ว
<laughs> พอวันฮ้อนแดดเนาะ
อืม
โดยพี่น้องทางอ่าบ่อเตียงหรือว่าไอ้เตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย หาก็ได้ก็ได้ก้อนหนึ่งสอง สามห้อง เอาไปคนละห้องแล้วบ่พอนี่
อ่า
อ๋อเป็นของไผสิงามกว่ากันบ่
มาดิ ปานกันอะไร
<laughs> เอาเอาหยอกคือพี่น้องเนาะทางก่อสร้างเพิ่น อ่าเจ้า หาสหายคือเก่าบ่พอมื้อนี้
อืมคือเก่า
อืมเจ้า ปลูกหมักไผ่เฮาก็ ตัดดอกเนาะ ก็ได้โฮมเติบอยู่ได้ล่ะ
เอออาศัยห่มมันนี่แหละ
ถ้าพอเนาะ อ่า
พอได้อาศัยมันได้พอได้อาศัยมันได้
คือว่าได้อ่า คือว่าได้เฮาถ้าว่าเฮาตัดออกทางนี้มันก็ อ่าบ่เวลาเดทเนาะ
อืมแดดๆถ้าบดพอได้อาศัยมัน
พอได้ชมฮอนชมห้อยมันพี่น้องเอ้ยหมักไผ่ก็ได้ จวดจ้าดดีพี่น้องเอ้ย ไม้มืออื่นนั่นแล้วเลยเนาะพ่อ
จังหวะบ่ได้บ่เฮ็ดดอก
<laughs> จังว่า ฮะ
ยังบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดอ๋อเฮ็ดสิเฮ็ดเฮือนก่อนบ่
สิยองเฮียน
โอ้ โรงเรียนเนาะพ่อ
แม่น
ย่อบ่ได้โรงเรียนน่ะ
บ่อื่นนี่แหละหยอ
มื้ออื่นย่อโรงเรียนบ่ อ๋อโดยโดย
คันบ่ได้หยอเอาแล้วแล้วมื้ออื่น
มื้อดีบ่มื้ออื่นนี่
จังหวะแล้วถ้าว่ามื้อดีมื้อดี
มื้อสันวันดีมื้ออื่นเนาะย่อเฮือนเลยย่อโรงเรียนเนาะ อ๋อโตโต ดีใจนำพี่น้องเลยเนาะที่ว่าทั้งอ่าบ่เตียงเนาะ อ่าเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยเนาะทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าโต ครั้งแรกครั้งแรกทั้งน้องๆเพิ่นก็สิได้มีโรงเรียน อ่าดีๆได้บัดนี้เนาะที่โลเห็นโรงเรียนรถ ปากกาตาดขาดๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยห้องห้องน้ำก็บ่มี เนาะไปแต่ป่าเขียว
อืม
<laughs> นี่สำบายแล้วบัดนี้ก็ดีใจนำอ่าทั้งน้องๆเพิ่นอยู่พี่น้องเลยเนาะ ที่ที่โรงเรียนได้ก็ได้ อืม คักแล้วคักแล้ว เดี๋ยวไปถามทั้งอันพอช่างทั้งคุณก่อนน้องเอ้ย อ่าโอเค แต่ที่นี่ก็ที่ทางนี้แล้วก็ก่อกำแพง อ่าโอเค แล้วประตูเฮ็ดทางใดพ่อน่ะ ทางนี้แล้วบ่ อ๋อ เฮ็ดประตูทางนี้เด้อเนาะ ใหญ่แต่ว่าประตูน่ะพ่อสิเฮ็ดน่ะกว้างแต่บ่
จังว่าข่อยยังบ่ทันได้นั่นอันนี้มีแต่ครึ่งเสาตัวนี้ไว้อันนี้
อ๋ออีกทันได้ฮู้เนาะ
แม่นคันฮู้
เอาเราลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ คักแล้วคักแล้ว จวดจะจวดจัดอ่ะ เออพอดีเทคานได้หยังเรียบร้อยก็กินข้าวกินน้ำก่อนบัดเนาะ เราคานแห้ง อ๋อตัว อ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เอาขอบใจอะไรทางพ่อสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปอ่าโอ้ลมทางเจ้าของกำแพงก่อนเนาะ <laughs> จะอยู่ไสเด้เจ้าของเฮือนนี่ก็พี่น้องเอ้ย อ่าทางงานเอ้ยแต่เพิ่นก่อน อ่าเถอะ โอ้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางเอ้ยแต่เพิ่นอยู่บ่เนาะเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ ทางสวนมะพร้าวพริกเนาะ อ่าเถอะ เป็นสวนมะพริกบัดนี้ ตอนที่บ่มีหม้องย่างแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมันเหยียบกองพริกเอ้ยแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ อ่าเถอะ หลักหอกหลักหัว เนาะ เอาได้ยินจุบๆๆๆอยู่พี่น้องเนาะโอ้ทางเอื้อยเพิ่นก็ได้ โดยสบายดีเอ้ยเด้อเอื้อยเด้อ
โอ้ยสบายดี
สบายดีทั้งเอื้อยแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปลูกมะพริกกัน
ปลูกพริกอีกแล้ว
เลย
โอ้ยจะจะบ่มีทางย่างแล้ว
เลย
<laughs> จงทางไว้ย่างให้เด้อเนาะ
โอ้
อ่าตัวมัน โอ้มันสิบ่ถึกอันนั้นบ่เอ้ยมัน เดี๋ยวเราเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเด้ เอาดินมาถมหน้าหมอกจับเด้
ไหนอยู่
ได้อยู่บ่
ปลูกไว้ก่อน
อ๋อ เพื่อนั่นก็ได้กินหมากมันพอดีเนาะ
โอ้
โอ้ครับ
ปลูกไว้ก่อนยังสิย้ายอีกอยู่ ย้ายปลูกใส่พุ่น
อ๋อปลูกข้างอ่า กระต๊อบน้อยเนาะ อ๋อ
ปลูกไว้ก่อน
เป็นได้อันคือเห็นทั้งอันอ้ายเตียงเพิ่นเข้ามาเมื่อกี้นี่ เพิ่นมาแจ้งข่าวดีบ่เอื้อย
อ๋อเอาของกินมาให้
อืม เพิ่นเอาของกินมาให้
เลย
มาเยี่ยมมายามเนาะ
มาเบิ่งเรื่องราคา
อ๋อแล้วอ้าย
ราคา
อ้ายเตียงเพิ่นว่าจั่งใดเนาะ
ก็สิให้ช่างจด รายละเอียดให้ สิซื้อไม้มาใส่
อืม
หลังคา
เอาจดแล้วก็สิเอา ให้ทางพ่อช่างเพิ่นเนาะ จดไม้สิบ่เอื้อย
โดย
ว่าจัก จักเม็ดจักเม็ดสิบ่
แม่น
โอ้ แต่ว่าเรื่องหลังคานี่เพิ่นสิขึ้นมื้อใดเอื้อย
ยังท่าอยู่
อืมยังบ่รู้เนาะ
โดย
โดยโดย
ให้ช่างมาจดรายละเอียดแล้วก็สิ ซื้อมา
โดยโดยโดย ที่ว่ามามีข่าวดีเข้ามาอีกบ่เนาะยันว่าทางเอื้อยเตียวเพิ่นยันนอนบ่หลับอีกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> เฮ็ดขุดจุๆอยู่เนาะโอ้ยสิว่าเอื้อยเตียวนอนบ่หลับอีกแล้วพี่น้องเอ้ยว่า อ่าเป็นข่าวดีว่าทางอ้ายเพิ่นมาถามอ่าเรื่องก่อสร้างเนาะ
โดย
อ่าว่าสิ อ่ากะเกียมเนี่ยพี่น้องเอ้ยกะเกียมว่าสิเอาหลังคานี่จักประมาณเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จั่งได้อ่า คือรู้เรื่องราคงราคาเนาะ
โดย
โดยโดยทางอ่าหลังคาหลังคานี่ประมาณเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องอ่าปรึกษาหารือกันพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายก็ อ๋อ แล้วคักแล้ว นี่เราต้องหาแนวมาแนบไว้เนาะอันละหัวเรานี่อัน
ได้อยู่
ตะเกียงไล่อยู่เนาะ มันก็นั่นเด้ อืม ปลูกหอกพริก ไอ้ที่ทีมงานเข้ามาหลายบ่เอ่ยช่วงเช้า
ก็มื้อนี้บ่หลายปานใด ช่วงแลงๆโดย
อืม ต้องแลงเนาะ คือว่าช่วงนี้ช่วงนี้ก็ เขาเจ้าก็ขนข้าวขนน้ำจั่งแหล้วมัดข้าวมัดน้ำช่วงนี้
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ย เอาเอา ถือว่าใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องเนาะถือว่าจะเป็นทั้ง อ่ากระพงกำแพงเนาะหรือว่าทั้งหลังคงหลังคาพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ามีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆเนาะ ทางเอเตียวเฮาพี่น้องเอ้ย พอแล้วเอ่ยจะมียันใดทางผู้สร้างเพิ่นก่อกำพงกำแพงเนี่ยมันเกะกะ
โดย
อ่า คักแล้วคักแล้วบัดนี้ ก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นอีกทีพี่น้องเนาะ อ้อ ถือว่ามาแบบฟ้าแลบข่าวดีกันเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
<laughs> ก็ดีล่ะเอื้อยเนาะที่ว่ามีข่าวดีเข้ามาเนาะ
โดย
ก็อยากให้มีข่าวดีเข้ามาแบบนี้เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้ได้ยินปานใดเรื่องข่าวร้ายนี่เนาะอยากได้ยินแต่ข่าวดีนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าโถ่ แล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีทางเอื้อยเพิ่นก็ อ่าสิปลูกหมากพริกว่าซั่น อืม จะได้ทางเอื้อยเพิ่นก็ดุมันพี่น้องเนาะ ปลูกหมากพงหมากพริกอ่าพอได้อยู่ได้กินอ่า พอได้ใช้ได้สอยเนาะทางอ่าครอบครัวพี่น้องเนาะ อ่าโถ่ เห็นทางแม่แม่ตู้เพิ่นบ่ได้อยู่บ่
อืมบ่ได้มา
นอนนอนนาเลยบ่
เพิ่นอยู่ นำแม่เฒ่า
ยาม อ๋อ ยามแลงเลาก็บ่ได้มาบ่
บ่เพิ่นบ่มาแล้ว
เอ้าคือว่าบ่มาเอื้อย
เพิ่นบ่อยากมา
ทางแม่ตู้เลาบ่อยากมา
โดย
เลาคาเวียกบ่หรือว่าจั่งใดเอื้อย
เพิ่นบ่อยากอยู่นำ
ฮะ
เพิ่นบ่อยากอยู่นำ
เอ้าคือว่าบ่อยากอยู่นำเอื้อย
เราก็บ่รู้นำเพิ่น
เอ้า คือสร้างว่าแท้เนาะ
อยู่แล้วบ่สบายใจเพิ่นก็บ่อยากอยู่
อ๋อ อยู่แล้วบ่สบายใจ
โดย
ก็เลยบ่อยากอยู่นำ
โดย
อ้าวบาด หาก็รู้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ตะกี้ทางว่าซะดีเข้าใจว่าสิอ่าทางแม่ตู้เพิ่น เห็นมาทุกเทื่อนะคือบ่เห็นทางแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนเราก็คิดว่าเพิ่น คาเวียก คิดว่าเพิ่นสิเมือหาเงิน
อ๋อ
แต่
โดย
แต่หลังๆมาเพิ่นก็ว่าก็บ่มา
อ๋อบัดนี้ปรึกษาหารือกันแล้วบ่
โดย
คือว่าทางว่าเพิ่นบ่สบายใจว่าซั่น
อืม
อืม
ก็รู้แต่เฮิงว่าเพิ่น บ่อยากอยู่นำกัน แต่เราก็บ่ได้ว่าหยัง
โดยโดย อยู่แล้วบ่สบายใจติ
อืม
แต่ว่าทางแม่ตู้เพิ่นอยู่นำไผซะคุมื้อนี้
อยู่นำแม่เฒ่า
อยู่นำแม่เฒ่า
ออกไปอยู่นา
อ๋อนอนอยู่นาเลย
โดย
โดยโดย โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย หาได้ยินอีกแล้วพี่น้องเนาะทางข่าว <laughs> โอ้ยเนาะ
ตกข่าว
ตกข่าวอีกแล้วว่าซะดี
โดย
<laughs> บ่ทันพูดอีกแล้วเนาะ โอ้ยเอาเอาจั่งใดเราก็ได้รู้ข่าวนำ อ่าทางแม่ตู้เพิ่นแล้วพี่น้องเนาะก็สิบ่ไถ่บ่ถามดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีว่าทางบ่ซะดีก็มาหลายเทื่อเนาะถามพอดีว่าอยู่นาอยู่นาว่าซั่น อ่าพอดีทางเอื้อยเต๋อเพิ่นก็ได้บอกเพิ่นจัดแจงเรียบร้อยเนาะก็สิบ่ไถ่บ่ถามดอกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ อ่า เอ้าเราก็ถามแต่เรื่องข่าวดีนี่แหละบัดนี้เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เรื่องข่าวร้ายก็ให้มันพ้นภัยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันนี่คึมคึมมาอีกเลย โอ้ยจังเลย
เฮ็ดบด
เฮ็ดบดบ่เอ้ย
เฮ็ดบดออก
เออแถวนี้เฮ็ดบดหลายบ่เอ้ย
ก็บ่หลายปานใด
พอได้กินอยู่บ่มันมันเป็นดอนเฮ็ดบดบ่แถวนี้น่ะ
บ่
แถวใดจะเอิ้นดอนเฮ็ดบด
อยู่โคก บ่มี
ตัวนี้บ่มี
เป็นดง
อ๋ออยู่นี่เป็นเขตดงเนาะ อ๋อแม่นแล้วเพิ่นเอ้ยพี่น้องเอ้ย พอดีว่าหมู่บ้านนี้ก็เป็นบ้าน ดงหมักยาง อ๋อ โดยโดยมันเป็นเขตดงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด้อพอดีว่าบ้านดงหมักยาง เนาะ เพิ่นก็ขึ้นชื่อไว้แล้วเนาะว่าบ้านดงหมักยาง เอ้าหมักยางมันหลายบ่เพิ่นคือเอิ้นว่าดงหมักยางเนาะ
แต่ก่อนหลาย
โอ้ ที่เขาเจ้าตัดถิ่มเบิดบ่
<laughs>
<laughs>
บ่รู้
บ่ฮู้เนาะ
มันมีแต่มักแงว
โอ้ <laughs> เอาหัวหยอกหัวหัวทั้งเอื้อยเพิ่นพี่น้องกันเนาะ อ่า ต่อไปเอื้อยเราก็สิให้แล้วบ่โหดผักใส่เราเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ เออปลูกปลูกอันรดน้ำก่อนจังปลูกบ่เอื้อย
เลย
อ๋อ คือว่าทางว่าซะดีกี้ก็มีแต่ปลูกก่อนจังรดน้ำรดน้ำ <laughs> โอ้มันสิเจ็บเนาะ
มันสิเจ็บ เลย
โอ้ ได้สูตรอีกแล้วบัดนี้บัดนี้ เพราะทางว่าซะดีเห็นปลูกนี่ก็มีแต่อ่าปลูกก่อนแล้วจังรดน้ำเด้
อืม
เออ ต้องรดน้ำก่อนเนาะจังปลูก
เหน็บไว้ซื่อ
นี่บ่ได้ซื้อ
ให้มันติดแล้วสิย้ายทั้งขี้ดินไป
เออ ว่าไงคือคือจังกล้าไว้ก่อนเนาะ
เลย
โดยโดยโดย เอาเอาไปลองไงโอ้ โอ้ลมใหม่เด้ เด็กล่ำเนาะลมกะ บ่ได้ส่วนขี้ดินบ่เอ้ยมื้อนี้พอแล้วบ่
เลยค่ะ
พอแล้วเนาะ อ่าว่าจงพูดว่าให้คือเมื่อวานนี้เนาะ
มันน้ำน้ำบ่พอ
<laughs> เออเอาคือว่าน้ำบ่พอเบิดแล้ว
เลย
อ๋อวานนี้คือว่าได้สี่ถังอยู่
<laughs> ถ้าเปิดไล่เทื่อมันก็หมดน้ำ
อืม แต่ละมื้อนี่เราต้องได้เปิดเปิดไว้บ่เอ้ย
เลย
โอ้เป็นจั่งใดต้องได้เปิดไว้ก่อน บ่ซั้นมันสิบ่มีน้ำรดผักอ่า รดผักเนาะหรือว่า อ่าในใช้อ่าในครอบครัวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยโอ้ ผู้ที่เอื้อยเพิ่นก็ปลูกผักอ่า ใช้แต่ถ่าน เขียวอึ้มเนาะ อ๋อเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ คักแล้วคักแล้ว โอ้ อ๋อเปิดน้ำใส่คู่ไว้บ่เอื้อยบัดเฮ็ดคือแฮงอยู่
บ่ถ้าเปิดใหม่ๆมันก็แห้ง
อืมแบบคือเมื่อวานนี่บ่ก็แฮลงแฮลงเนาะแล้วถ้าว่าได้แอดมีอาการเนาะคือคือเพิ่นเตือนพี่น้องว่าซั่นหาน้ำมันสิเบิดแล้วอืมอืออันนี้เราบ่ได้มาน้ำบ่เอื้อย
มาอยู่
มานำอยู่บ่
อืม
อืมโอเคเฮ้ยวานนี้คือเห็นโหยหยังขาวๆอยู่วาน
เกลือ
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 เอ้าคือโรยเกลือใส่
ยันปวก
อ้าวบ่แม่นบ่ได้โรยซอกโรยสอบ่
บ่
โรยเกลือ
โอ้ย
มันกันได้บ่เอื้อย
ก็คือสิแม่น
อ๋อเพิ่นเคยเฮ็ดบ่โอ้เข้าใจผิดเข้าใจผิดซะวานนี้พี่น้องเอ้ยคิดว่าโรยอันซอกโรยสอใส่สำหรับอ่าแม่นมุดขึ้นบ่วะเนาะหรือว่าจั่งใดเป็นการปลวกเนาะ
กันปวก
โอ้
กันหลายอย่างอยู่
โดยโดยโดยตะกี้ว่าซอกว่าซอกว่าซอพี่น้องเอ้ยน้ำน้ำเทิงๆน่ะเบิดแล้วบ่เอื้อย
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อ
เป่งไว้ใส่ก่อน
โดยโดยโดยอาโตพี่น้องเอ้ยโอ้อ่าสิให้ปล่อยทางอ่าเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าสบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
เด้อ
โดยสบายดีเนาะอาโตนั่นโอ้เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อ่าได้โอ้ลมถามทางเอื้อยแต๋วเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะพอดีว่าทางอ้ายเตียงเพิ่นมาอ่าโอ้ลมกันเรื่องงานหลังคงหลังคาเนาะกับพ่อช่างเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าก็ถือว่าใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะทางเรือนของเอื้อยแต๋วพี่น้องเอ้ยเรื่องหลังคงหลังคาก็มีแล้วเนาะก็ถือว่าใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้อ่าบ่าวสาลีเด้อพี่น้องเนาะช่วงนี้บ่าวสาลีก็วิวก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่า คือจั่งว่าแหละเนาะ <laughs> เอ้าจั่งใดบ่าวสาลีก็สิสู้ๆคือเก่าพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเนาะฝากเป็นพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องอ่าเป็นกำลังใจให้กับบ่าวสาลีเนาะเอ้าบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยบ่าวสาลีก็สิได้อำลาไปก่อนเนาะเว้าหลายมันสิยืดสิยาวพี่น้องเนาะกับคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย